大家好 สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้ก็มาเจอกับเหล่าซือมิ้งเหมือนเดิมในรายวิชาภาษาจีนนะคะ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิม เอ๊ะ คืออะไรนั้น อ๋อ ก็คือรูปร่างหน้าตาของเหล่าซือก็ช่างที่จะอ่อนแอนอรชรนะคะ วันนี้เรามาในธีมจีนโบราณนะคะ แต่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เหล่าซือแค่เดินผ่านกล้องนะลูก เหล่าซือก็ได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะลูก โอเค สวยเพราะกล้องนะคะ อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาเข้าสู่เนื้อหาสาระของเราดีกว่าเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือมิ้งก็จะพานักเรียนมาทำความรู้จักกับอักษรในภาษาจีนกันนะคะ ซึ่งทุกคนอาจมองว่ามันยากกันนะคะ ไอ้หยิกหยิกหยักหยักหลายๆ เส้นที่เป็นอักษรตัวจีนเนี่ยที่เราเคยเห็นกันเนาะทุกคนอาจมองว่ามันยากนั่นแหละลูก แต่ความจริงแล้วนะลูกนะ มันก็ยากนั่นแหละค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมองว่ามันยากนั้นนะคะ เราก็มาลองทำความรู้จักกันก่อนละกันเนาะ ในภาษาจีนนะคะลูก อักษรในภาษาจีนนะคะ หรือว่าเราเรียกว่าฮั่นจื้อนะคะฮั่นจื้อเนาะ การที่เราจะเรียนในอักษรภาษาจีนเนี่ย เราก็ต้องเริ่มจากลำดับขีดกันก่อนเลยนะคะ นักเรียนเห็นภาพด้านขวามือสีเหลืองไหมลูก นั่นคือ ลำดับขีดนะคะ แต่ละขีดนั้นมันก็มีชื่อเรียกและความหมายที่ต่างกันเนาะ และสำหรับวันนี้เหล่าซือก็ได้ยกตัวอย่างนะคะ1ขีดมาให้เราดูนะคะลูก ลำดับขีดแรกนะคะ ตัวนี้นะคะเหล่าซือได้ยกมาให้ดูนะคะ เห็นชัดๆเลยนะคะ การเขียนด้วยเนาะ ลักษณะการเขียนเขียนยังไงนะคะ ลำดับขีดนี้นะคะลูกเรียกว่าต้านเหรินผางนะคะ และเส้นต้านเหรินผางนี้นะลูกเป็นอักษรข้างนะคะที่เกี่ยวกับคนนะคะ ถ้าหากว่าเราเห็นเส้นนี้ ในอักษรหรือว่าคำศัพท์จีนนะคะ เราสามารถเดาได้เลยว่า คำนี้มันต้องแปลว่าเกี่ยวกับคนแน่เลยนะ หรือว่าเกี่ยวกับสิ่งของการกระทำพฤติกรรมนะคะที่เกี่ยวกับคนนะลูก และอักษรต้านเหรินผางนี้นะลูกจะอยู่ในด้านซ้ายของตัวอักษรจีนนะลูกนะอ่ะโอเค เพื่อให้เราได้มองเห็นภาพ เราซื้อได้ยกตัวอย่างคำศัพท์ที่มีต้านเหรินผางมาให้เราดูเลยละกันเนาะอ่ะมาดูกันเลย คำนี้นะคะที่เราซื้อยกตัวอย่างมาให้นะคะ นักเรียนอาจจะคุ้นตากันแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าคำนี้เราซื้อเคยสอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าหนีนะคะลูกหนีแปลว่าอะไรคะลูก นี่แปลว่าอะไรเอ่ย นี่แปลว่าคุณใช่ไหม เก่งมาก นี่แปลว่าคุณนะคะสังเกตดูตัวอักษร ก่อนเลย สังเกตเลยใช่ไหมคะลูกด้านซ้ายมือของเรานะจะมีเส้นอะไรคะต้านเหรินผางใช่ไหมคะ และบวกกับตัวที่เราซื้อวงกลมนะคะตัวนี้นะลูกอ่านออกเสียงว่าเอ๋อนะคะที่มีความหมายว่าคุณนะคะมาสรุปพร้อมกันเลยนะคะคำว่าหนีเนี่ยมันมีเส้นอะไรบ้างก็คือเส้นต้านเหรินผางนะคะบวกกับเส้นเอ๋อนะคะที่แปลว่า คุณนั่นเองนะคะเราก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะหนีแปลว่าคุณเนาะ แต่ถ้าหากว่า เราเพิ่มอีกหนึ่งตัวเข้าไปนะคือคำว่าซินนะลูกซินที่แปลว่าหัวใจนะคะลงไปข้างล่างนะคะก็จะมีความหมายว่าหนินนะมาดูรูปภาพกันเลยนะคะ นี่นะคะลักษณะการเขียนนะลูกไอตัวข้างบนนั้นคือคำว่าหนีที่แปลว่าคุณใช่ไหมและเราซื้อได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวเข้าไปนะคะที่อ่านออกว่าซินนะคะซินที่แปลว่าหัวใจนะคะเพิ่มลงข้างล่างนั้นนะคะเราก็จะอ่านคำนี้ว่าหนินนะคะหนินนะคะหนินแปลว่า คุณหรือว่าท่านนะคะซึ่งเป็นคำที่สุภาพนะคะคำคำนี้นะลูกเราซื้อเคยอธิบายไปแล้วนะคะว่าคำนี้เราจะใช้กับผู้ใหญ่นะคะผู้ที่มีอาวุโสกว่าเนาะ และอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะลูกที่เราซื้อได้หยิบยกมาให้นะคะคำคำนี้มีความหมายว่ายังไงคะ คำนี้มีความหมายว่าเขาถูกต้องไหมแต่ว่าใช้กับเขาผู้หญิงหรือผู้ชายลูก เขาผู้ชายนะคะเก่งมากคำคำนี้นะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าท่านะคะท่าเขาผู้ชายซึ่งมีเส้นของ ต้านเหรินผางนะคะสังเกตได้ฝั่งซ้ายมือเนาะ ซึ่งเราซื้อก็บอกไว้ก่อนหน้านี้ก็คือต้านเหรินผางเส้นของต้านเหรินผางจะอยู่ซ้ายมือเสมอนะคะ แต่ทางขวามือนั้นนะคะมาจากคำว่าเหย่นะคะเหย่คำนี้นะลูกมีความหมายว่าก็นะคะ ต้านเหรินผางกับคำว่าเหย่มารวมกันดังนั้นคำนี้อ่านออกเสียงว่า ทานะคะ ทาที่มีความหมายว่าเขาผู้ชาย โอเคนะลูกหลังจากที่นักเรียนก็ได้ดูในเรื่องของฮั่นจื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและก่อนหน้านี้ก็คือเราเรียนในเรื่องของพินอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราซื้ออยากจะพานักเรียนมาลองทบทวนในส่วนของพินอินอีกรอบหนึ่งนะคะองค์ประกอบของพินอินเรามีอะไรบ้างคะลูกจำได้หรือเปล่าเราสอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พินอินของเราก็มีแน่นอนมีพินอินมีหรือว่าพยัญชนะเนาะแล้วก็สระวรรณยุกต์นะคะ มาดูซิว่าฮั่นจื้อที่เราซื้อสอนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคำนี้ออกเสียงว่าหนีถูกต้องไหมหนีในพินอินเนี่ยเราจะสะกดเสียงยังไงนะคะมาดูกันเลยคำว่าหนีนะลูกหนีต้องขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวไหนคะตัวเนอถูกต้องไหมคะ เนอแล้วก็สระ อะไรคะสระอีใช่ไหมสะกดยังไงมาสะกดไปพร้อมๆกันกับเหล่าซือเลยนะคะ เน อีหนี เน อีหนี ทำไมเหล่าซือถึงสะกดว่าเนอีหนีเพราะว่าอะไรคะสังเกตเห็นไหมลูกว่า หนีคือเสียงวรรณยุกต์เชิงเตี้ยวที่เท่าไหร่คะ ที่3นะคะดังนั้นเหล่าซือก็ผันเสียงเลยเนาะเพื่อแบบอ่านให้มันง่ายๆอ่ะไม่ต้องมาแบบไล่เสียงถ้าเกิดว่าเรางงนะคะเราก็สามารถไล่เสียงได้นะคะอย่างเช่น นี่หนีหนีนี่นะคะเราก็ลองเทียบเสียงดูได้เนาะแต่ถ้าหากว่าเราชำนาญแล้วแม่นเสียงวรรณยุกต์แล้วเราสามารถสะกดแบบนี้ได้เลยนะคะ มาดูอีกตัวหนึ่งนะคะคำนี้นะลูกคำนี้ที่แปลว่าท่านถูกต้องไหมที่แปลว่าท่านหรือว่าคุณนั่นแหละเนาะมีตัวอะไรบ้างคะแน่นอนคล้ายกันเลยนะคะมีตัวเนอขึ้นก่อนนะคะแต่ว่าสระ เป็นสระผสมนะคะคือสระอินเนาะสระอินมาลองสะกดนะคะดูว่าเสียงมันคือเสียงที่เท่าไหร่เสียงที่3ถูกต้องไหม สะกดพร้อมกันกับเหล่าซือเลยนะคะทริคเหมือนเดิมนะคะสะกดพันเสียงเลยนะคะไม่ต้องมาไล่เสียงเนาะ มาเลย1 2 3เน อินนิน นะคะเนอินนินเก่งมากอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะในการอ่านออกเสียงเนาะยังไงก็จำไปทบทวนบ้างแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ และในส่วนขององค์ประกอบของฮั่นจื้อนั้นนะลูกก็คือลำดับขีดถูกต้องไหมคะซึ่งวันนี้เหล่าซือก็ยกตัวอย่างมาให้1ตัวอย่างนะคะพร้อมกับคำศัพท์นะคะในเส้นของต้านเหรินผางเนาะที่เราเรียนไปนะคะซึ่งใน คลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลำดับขีดเส้นอื่นๆกันเนาะ และสำหรับวันนี้นะคะลูกยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าท้ายบทเรามีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วยนะคะในหนังสือนะสำหรับคนที่มีหนังสือถ้าพร้อมกันแล้วไปลองทบทวนกันก่อน และต่อมานะคะเหล่าซือจะพานักเรียนมาทบทวนเชิงสือนะคะซึ่ง เราซื้อให้ความสำคัญมากเหมือนกันนะคะ ในส่วนของเชิงสือนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้าก็เคยอธิบายไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราสามารถท่องจำคำศัพท์ได้นะคะ เราก็สามารถต่อยอดในการพูดบทสนทนาภาษาจีนได้นะคะมาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยดีกว่านะคะ อ่านให้เหล่าซือชื่นใจหน่อยได้ไหมลูก อ่านให้คุณพ่อคุณแม่ที่นั่งอยู่ข้างๆหนูอ่ะชื่นใจหน่อยได้ไหมลูกว่าเหล่าซือสอนแล้วโอ้โหหนูอ่านได้อ่ะ ไหนลองแสดงศักยภาพสิลูก มาดูนะคะคำนี้เห็นใช่ไหมลูกว่ามันคือรูปภาพของอะไรเอ่ย ใครบอกว่า ยางลบ อ๋อถูกต้องค่ะ <laughs> ยางลบอ๋อเหล่าซือก็ ยางลบในภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงคะลูก เสี่ยงผีใช่ไหมคะ สะกดยังไงเอ่ย พินอินตัวหน้าคือตัวอะไรคะ ตัว C ถูกต้องไหม แล้วก็สระผสมคือสระเอียงนะคะ บวกกับเสียงวรรณยุกต์เสียงที่4ใช่ไหมคะ ตัวหน้าเสี่ยงคำว่าเสี่ยงซีเอียงเสี่ยงนะคะซีเอียงเสี่ยง พัว อีผีนะคะเสี่ยงผีเนาะ โอเค ป้าไปดูคำต่อไปกันเลย และคำต่อมานะคะลูก คำนี้นะคะ ดูจากรูปภาพแล้วนักเรียนคิดว่าอะไรคะลูกขา หนังสือถูกต้องไหมคะ มีใครเห็นเป็นอย่างอื่นไหมคะ หนังสือนะลูก หนังสือในภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงคะ ชูใช่ไหม เก่งมากค่ะ ชูนะคะ ชูคำนี้สะกดยังไงคะลูก เราซื้อสอนไปแล้วในการสะกดคำนะคะ ชูมีตัวอะไรคะ ตัวชื่อใช่ไหมคะ ชื่อใช่ไหมคะ ตัวที่เป็นตัว h กับตัว h ที่เราคุ้นเคยในภาษาอังกฤษนะคะ แต่ตัวนี้ในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าชื่อนะคะ แล้วก็มีสระอะไรคะข้างหลัง สระอูใช่ไหมคะ พร้อมกับเสียงวรรณยุกต์เสียงที่1นะคะ เราสะกดยังไงคะ ชื่ออูชูนะคะ ชื่ออูชูนะคะ คำนี้ออกเสียงว่าชู เก่งมาก ใครอ่านตามเหล่าซื้อเมื่อกี้ขอให้ เรียนเก่งๆนะคะ ไม่สอบตกสักวิชานะคะ สาธุเพียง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  <laughs> มาดูคำต่อมานะคะ คำนี้นะคะลูกอ่านออกเสียงว่าอะไรคะ ก้างปีนะคะก้างปีแปลว่าอะไรคะ ปากกาถูกต้องไหมเก่งมาก ก้างปีสะกดยังไงคะ มาสะกดไปพร้อมๆกันกับเหล่าซือเลยนะเกอังกัง ปัวอีปี กังปี นะคะโอเคมาดูตัวต่อมากันเลย คำนี้นะคะดินสอใช่ไหมลูกดินสอในภาษาจีนออกเสียงว่า เชียนปี เชียนปีนะคะมาสะกดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ชีเอียนเชียน ปัวอีปี เชียนปี นะคะเชียนปีแปลว่าดินสอนะลูก ต่อมามาดูอีกหนึ่งคำนะคะคำนี้คำสุดท้ายแล้วคำนี้แปลว่า liquid หรือว่าน้ำยาลบคำผิดนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่ายังไงลูก ถูก่ายเย่นะคะถูก่ายเย่สะกดไปพร้อมๆกันเลยนะคะเธออูถู เกอไอก่าย อีเอเย่นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็มาถึงแล้วนะคะก่อนที่จากกันนะคะเราซื้อก็มีแบบฝึกหัดนะคะมาให้นักเรียนนะคะทำด้วยกันเนาะ เรามาดูในส่วนของแบบฝึกหัดกันก่อนเลยนะคะให้เปิดหนังสือนะลูกใครมีหนังสือนะคะให้เปิดหนังสือหน้าที่47และก็49นะคะแบบฝึกหัดวันนี้เราซื้อมีอยู่ด้วยกัน2หน้านะคะ มาดูนะคะหน้าแรกนะคะหน้าแรกของเหล่าซือนะคะให้นักเรียนนำคำศัพท์เติมลงในช่องว่างให้ตรงกับรูปภาพนะคะนักเรียนเห็นรูปภาพใช่ไหมคะว่ามันมีรูปอะไรบ้างและไอ้ตรงกรอบข้างบนนะคะให้หนูเอานำคำศัพท์มาใส่นะคะซึ่งเหล่าซือเชื่อว่ามันไม่ยากหนูทำได้และคำศัพท์พวกนี้เหล่าซือสอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และหน้าต่อมานะคะหน้าที่49นี้นะคะ หน้าที่49ในหน้านี้นะคะให้นักเรียนสังเกตนะลูกในคำศัพท์ที่อยู่ในก้อนเมฆนั้นนะคะที่มีหลายๆตัวนะให้นักเรียนดูนะคะคำไหนที่มีเส้นของตั้นเหรินผางนะคะให้นักเรียนนะเอาคำนั้นอะลงใส่ในช่องว่างข้างล่างที่เป็นรถไฟนะ โอเคนักเรียนพอเข้าใจไหมลูกมาดูตัวอย่างแล้วกันเหล่าซือยกตัวอย่างให้ดู1ข้อนะคะอย่างเช่นคำนี้นะคะที่มีต้านเหรินผางนะคือคำว่ามันนะคะและในส่วนคำอื่นๆนั้นนักเรียนก็ลองดูดีๆนะคะเหลืออีก4ข้อเนาะเหลืออีก4คำง่ายๆไม่ยากนะคะซึ่งเหล่าซืออธิบายไปแล้วเนาะเส้นไหนที่มันเป็นต้านเหรินผางนะลองดูดีๆนะลูกแล้วก็เอามาใส่ลงไปในช่องว่างนะคะแล้วก็ เอามาให้เหล่าซือตรวจนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาให้เหล่าซือตรวจนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่มีหนังสือก็เขียนใส่สมุดส่งเหล่าซือได้นะคะ อ่ะโอเคนะคะ ก่อนจากกันนะคะลูกอย่าลืมนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ในส่วนของการส่งการบ้านนะคะ ก็ส่งในไลน์ส่วนตัวเหล่าซือเหมือนเดิมเนาะ